สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ Winya พาไปชมเขื่อนอุบลรัตน์แล้วคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็พาไปชมบางแสนสอง ที่ Winya บอกว่าถ้ามาเขื่อนอุบลรัตน์แล้ว เราขึ้นไปชมเขื่อนเสร็จก็มาชมขึ้นมาไหว้พระใหญ่ขอพร ขอพรเสร็จแล้วก็ไปนั่งทานอาหารนู่นแหละ บางแสนสองนู่นนะ อย่างที่ Winya พาไปดูนะครับเนาะ แต่วันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศนะครับ มุมสูงพระใหญ่นะครับ ขึ้นมามุมสูงแล้วมองน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ มองไปชมวิวทิวทัศน์ข้างๆ บริเวณพระใหญ่นะครับ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน แล้วน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มองไปเวลาน้ำเยอะๆ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ อยากจะเห็นอย่างนั้นบ้าง Winya ก็เคยมาถ่ายคลิปบ่อย พูดกันตรงๆ อะนะ มาถ่ายที่นี่บ่อย แต่ว่ามันก็อิริยาบถเขาเรียก <laughs> แต่ละเทื่อมันก็สิบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ แต่ละเที่ยวแม่นบ่ เฮามันก็สิบ่คือกันแม่นบ่ครับ มาแต่ละเที่ยวแต่ละเทื่ออาจสิบ่คือกันแม่นบ่ ก็คือสมมุติว่า Winya ถ่ายคลิปช่วงน้ำน้อย มันก็สิน้ำน้อยๆ แม่นบ่ครับ ช่วงน้ำหลายเป็นจั่งใดบาดนี้แม่นบ่ ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เยอะๆ แบบเนี้ย อย่างที่เห็นเนี่ย อย่างถ้า FC ติดตามคลิป Winya ก็คงจะรู้เนาะพี่น้องเนาะ ติดตามคลิป Winya ก็สิรู้ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มันหลายนะครับ แล้วบัดนี้ โอ้ย เบิ่งแต่มุมล่าง ชมแต่บรรยากาศด้านล่างใช่ไหม ไม่ได้ขึ้นมาชมบรรยากาศมุมสูงดูอะ มันก็เลย Winya ก็เลยคิดว่า อ่ะ ขึ้นไปดูหน่อยสิ ช่วงน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เยอะๆ แบบเนี้ย ด้านบนมุมสูงๆ แล้วมองลงมามันจะเป็นยังไงบ้าง มันสิสวยส่ำใด มันสิเป็นตาเบิ่งบ่ เฮาได้มีโอกาสมาแล้ว เฮาก็เก็บภาพไปเบิ่งนะครับเนาะ คือ Winya สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่า คลิปซ้ำๆ ก็จริง แบบมาหม่องเก่าดูๆ บ่อยๆ แบบนี้ แต่ว่าแต่ละเดือนแต่ละปีนี่ แต่ละมื้อแต่เว็นบ่คือกันเด้ แม่นบ่ครับ มันก็สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่เซาเนาะ จั่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ช่วงน้อยๆ เฮาขึ้นมานี่สิเห็นโคก ไอ้โคกดอนต่างๆ อยู่เหนือเขื่อนเยอะแยะเลยแม่นบ่ พอน้ำขึ้นหลายๆ เนี่ย ดอนนั่น โคกนั่น ต้นนั่น หม่องนั้นน่ะ มันสิเป็นจั่งใด น้ำท่วมบ่ นะครับ มันต้องเป็นจังซี่นะครับ Winya มาแล้วก็เลยมาเก็บภาพเหล่านั้นไปให้เบิ่งนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเฮ็ดงานอยู่ไสหรืออยู่ไสก็แล้วแต่ล่ะ บ่ได้มาแม่นบ่ ก็ชม Winya นี่แหละ Winya พาเที่ยวเฮานี่แหละเนาะ ชม Winya พาเที่ยวเนี่ยจะได้เห็นบรรยากาศอย่างนั้น ณ วันนั้น ณ เดือนนี้นะ อย่างวันนี้มาถ่ายคลิปวันที่ 14 นะครับ 14 กันยานะครับ เดือนกันยานะครับ ปี 65 นะครับเนาะ หลายๆ Winya ก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ มิฉะนั้นกับพี่น้องก็คอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ตัวนี้อยู่พระใหญ่นะครับ พระนี่แหละนะครับนะ Winya พาขึ้นไปเบิ่งนะครับเนาะ ชมบรรยากาศเนาะ มุมสูงเบิ่งนะครับนะ สาธุ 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 ขอให้ FC Winya ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมาดปรารถนาได้เถิด หลวงพ่อขาว ขาวจริงๆ นะ สวย พระขาวจริงๆ นะครับนะ นี่บรรยากาศ ชมบรรยากาศ อยู่ที่วัดพระบาทภูพานคำนั่นเองนะครับ นี่นะ ไปชมดูน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงน้ำขึ้นเยอะๆ เนี่ย เราจะมองเห็นดอน โอ้ย ดอนท่วมนะครับเพื่อนๆ ตรงนั้นท่วมไปแล้วเพื่อนเอ๋ย เห็นไหมดอน ถ้าช่วงน้ำไม่มีนี่ พวกดอน พวกเขาเอิ้นว่าเกาะนั่นน่ะ จะมองไม่เห็นเลย ถ้าน้ำน้อยๆ จะเห็นชัดนะครับ ดอนเนี้ยเห็นพอลิบลี เพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยว Winya จะซูมให้ดู นั่น ดอนนั่นเห็นบ่พี่น้องเนาะ เห็นบ่เนาะ เห็นไหมเนาะ นั่น เห็นไหม เพื่อนไหม ดอนนั่นน่ะ เล็กๆ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ดอนเล็กๆ อ่ะ นี่ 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 ดอนนี่เห็นไหม นั่นแหละ เล็กๆ นั่นแหละครับ จะท่วมแล้ว ถ้าเกิดขึ้นมากกว่านี้ท่วมแน่นอน โอ้ย ช่วงน้ำเยอะขึ้นมานี่จะเห็นภาพสุดยอดเลยเพื่อนนะ เพื่อนๆ นะ มองไปเห็นน้ำแบบแทบแบบเป็นทะเลกว้างไกลเลยอะนะครับนะ นะครับ ถึงว่าอิริยาบถแต่ละช่วงแต่ละปีแต่ละเดือนน่ะ มันไม่เหมือนกัน ที่ที่เดิมก็จริง แต่มันเปลี่ยนแปลงได้ ฤดูแล้ง ฤดูฝนนะครับ นั่นแหละ ฤดูหนาวเป็นยังไงเนาะนะ Winya ที่มาเกาะติดเนี่ยก็อยากจะให้ FC รู้เรื่องราวแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละเที่ยวนะ ที่ที่เดิมก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นบรรยากาศแต่ละช่วงฤดูกาลนะครับ หน้าแล้งเป็นยังไง หน้าฝนเป็นยังไง หน้าหนาวเป็นยังไงนะครับ อ่ะ พาไปดูแต่ละเขตแต่ละมุมเนาะ ตอนนี้ Winya อยู่นี่แหละ พระบาทภูพานคำนี่แหละนะครับนะ ในบรรยากาศก็มีรถนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหม ไปดูมุมนู้นบ้างดูน้ำทะเลบ้างก็ไปดูป่า ในด้านนู้นบ้างนะครับนะไปดูกัน ไปดูกันครับ เห็นไหมบรรยากาศเนาะ FC ถ้าได้ชมคลิป Winya บ่อยๆก็จะเห็นก็จะรู้นะ <laughs> ว่าตรงนี้โอ้ยถ่ายบ่อยแล้วอะไรเงี้ยก็ชม แต่ละปีละเดือนไม่เหมือนกันนะครับนะช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะไปดูกันบรรยากาศเนาะ พระองค์ใหญ่ๆนี่ ภูเขาโอ้ย สวยงามเปล่งบารมีเลยพวกดูดิขาวเลย เอ๊ะฝุ่นไม่เกาะเลยนะครับเพื่อนแปลกไหม เห็นไหม องค์พระท่านขาวนวลเลยนะ เห็นไหมนะครับ พวกเราก็ อย่าลืมถ้ามีโอกาสนะครับอย่างที่ผมบอก ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์แล้วไปเข้าไปชมเขื่อนแล้ว ก็อย่าลืมมาแวะไหว้ขอพรปู่พ่อขาวนะ พระธาตุนะ โอ้นี่ เห็นไหมเพื่อน บรรยากาศ ชมบรรยากาศนะนี่ ทางขึ้นมาก็มีคน <laughs> เดิน น่าจะลองความแข็งแรง เดินขึ้นมาตั้งแต่พันกว่าขั้นนะเพื่อนๆนะ โอ้ยนะครับนะเอานั่นแหละอยากให้ FC เห็นบรรยากาศแบบนี้ ท่านที่ไม่เคยมาก็ลองมานะครับลองมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ดูแล้วก็มาขึ้นมาไหว้ขอพรพระใหญ่ดูนะครับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยด้านนี้ใต้เขื่อนนะครับ คือคนลุ่มแม่น้ำพองทั้งหมดเลยที่มองไปเห็นเนี่ย คนลุ่มน้ำพองทั้งหมดคืออยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์นั่นเอง ก็ใช้น้ำพองนั้น บริโภคนะครับใช้ น้ำ พองนั้น เป็นน้ำประปาใช้ในหมู่บ้านแล้วก็ ใช้ อาบนะครับ คือตรงนี้ นะครับ <laughs> เสียงบ่นอุบับเลย เหนื่อยครับ <laughs> นะครับ ลองดูบรรยากาศนะจะซูมให้ดูใกล้ๆดูซิเป็นไงบ้าง ครับ นะครับ เนี่ยเห็นไหมมองไปเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาประชาชนคนลุ่มน้ำพองนั่นแหละคืออยู่ใต้เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำเยอะๆก็ได้รับผลกระทบนะฮะช่วงนี้มันเป็นช่วงทำนาปีนะครับนาปีของประชาชน พี่น้องคนลุ่มน้ำพองทั้งหมดเลยนะครับ ลงไปเรื่อยๆไปถึงนู่นแหละสารมหาสารคามนู่นแหละนะครับแม่น้ำพองไปร่วมกับแม่น้ำชี นะครับ ติดตามคลิป Winya ก็จะรู้นะครับพี่น้อง ชมดูกันไปเรื่อยๆนะครับนู่นแหละ นะครับ ดูกัน นะครับ มาแต่ปีแต่ละเดือนนี่ นะครับ ไม่เหมือนกันเนาะ จะซูมดูสิ เอาใกล้ๆเลย นี่จะพามาชมมุมสูง คนลุ่มน้ำพองกันนะครับ นี่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ด้านนี้ นะครับเพื่อนๆนี่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ตรงนี้นี่มุมนี้นะครับ แล้วก็จะปล่อยน้ำลงไปกับลำน้ำพองนี่ นี่บริเวณนี้ปล่อยลงไปนี้ แล้วที่เห็นเขียวๆนั่นก็คือ ไร่นาของประชาชน คนลุ่มน้ำพองนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม คือเป็นฤดูกาลทำนาปีนะครับ ถ้าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มากเกินไปก็จะสร้างความเสียหายกับประชาชนด้านใต้เขื่อนนี้ อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ปีนี้ผมว่าการบริการจัดการน้ำของ เขื่อนอุบลรัตน์นั้นดีมากเลย มองอยู่จุดนี้จะเห็นน้ำลำน้ำพองนะครับ เดี๋ยว Winya จะให้ดู ลำน้ำพองนะ นี่ ขาวๆนั่นแหละครับเพื่อนเห็นไหม มองเห็นเลย ถ้าพอมันน้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ จะมีบ้านห้วยทราย บ้านหนองแต้ บ้านห้วยทราย บ้านหนองแต้ บ้าน พี่น้องเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละ บ้านบ่อนกเขาบ้านอะไรอะไรลงมาเนี่ยนะครับ ในหมู่บ้านเขื่อนอุบลรัตน์เราลงไปนี่แหละ บ้านหนองแต้บ้าน อะไรบ้าน เขาเรียกบ้านอะไรเนาะ บ้านโนนกิก โนนกิกกุดเชียงมี บ้าน บ่อ บ้านหนองผือ บ้านคำบอน นะครับ ลงไปเนี้ยคุณลุ่มน้ำพองเนาะครับผม โอ้โห จะพา FC ไป ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ นี่เลย ไปขึ้นไปฝั่งโน้นดูนะครับ โอ้โหเพื่อนเลย อยู่มุมนี้ยิ่งสวยใหญ่ นะครับ ผมอยู่หลังพระใหญ่นะครับ มันบรรยากาศตรงไหนหรือเปล่าครับ หลังพระใหญ่วัดพระบาทภูพันคำเนี่ยด้านหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ จะเป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เห็นไหม นะเพื่อนนะ พี่ๆน้องๆถ้ามีโอกาสได้มาก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ ที่ท่าน ยังไม่เคยมานะ ถ้าท่านเคยมาแล้วก็ลองมาอีกก็ได้นะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ นะครับ เห็นไหม ฟ้าสีคราม แม่น้ำก็สีคราม สีฟ้าไม่ใช่สีคราม สีฟ้าแล้วมันก็สวยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ ตรงนี้เป็นศาลาเห็นไหม เป็นศาลา เห็นไหมศาลาตรงเนี้ย ทำให้เรามานั่งบรรยากาศตรงเนี้ย หาที่สงบแบบนี้ได้นะครับ นี่ พระใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่หลังพระใหญ่ Winya อยู่หลังพระใหญ่เนาะ นี่เคยครับ นี่เพื่อน นี่นะ Winya อยู่หลังพระใหญ่นะครับ แล้วที่นี่ FC ก็เห็นแล้วว่าข้างหลังด้านหลังพระใหญ่เนี่ยจะเป็นน้ำทะเลน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ด้านหน้าท่านก็จะเป็นบ้านเรือนของประชาชน หมู่บ้านต่างๆ และตัวตลาดเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองนะครับ อยู่ด้านหน้าท่าน มองลงไปก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับไปดูจุดนี้อีกจุดหนึ่ง มุมนี้จะเห็นได้ชัดว่าเกาะตรงที่ท่านเห็น ตอนน้ำไม่มีนี่ก็จะเห็นเกาะใหญ่ๆ แต่ตอนนี้เห็นไหมท่านจะมองเห็นไหมเนาะเกาะเล็กๆกันเห็นไหมนะครับ เป็นเกาะเล็กๆเลยเดี๋ยวซูมดูเอ้าไม่ได้ซูมไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆนะครับ คืออยากให้ท่านมาไหว้พระขอพรแล้วให้นึกดูดีๆว่าที่ตรงเนี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ยนี่ Winya อยู่ด้านหลังท่านนะครับ อยู่ด้านหลังพระใหญ่ใช่ไหมนี่ก็คือได้รับมานั่งตรงศาลาตรงเนี้ยนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศแม่น้ำโอ้โหเอ้ยอะไรเจ้านี้นอนอะไรท่านนอนอะไรแบบนี้มันเป็นยังไงนอนมันสบายเกินไปหรือยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงได้นอนแบบนี้แยกเขี้ยวอยู่ต่างหากหรือนอนยิ้มให้นกนี่โอ้ยนอนสบายแต่เจ้าก็ได้นอนให้นกเบิ่งเตียวเสื้อผ้าก็บ่ใส่ครับนี่ Winya จะอยู่บนขึ้นมาตรงฐานพระพุทธรูปใหญ่นะครับนะพระนาคปกจะหันหน้าไปด้านทางเขื่อนอุบลรัตน์ถูกไหมที่มาที่ไปต้องมีที่มาที่ไปอย่างเนี้ยจากพระนาคปกจะหันหน้าไปด้านที่เขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองนะครับ ตรงเขื่อนเหมือนไปปกป้องดูแลเขื่อนนั่นเองนะครับนะพญานาคเจ็ดหัวเลยทีเดียวนะครับ ครับนี่ด้านหน้าเขื่อนนะครับ จะเป็นด้านหน้าพระพุทธรูปนะด้านหน้าพระใหญ่นะครับ อยู่ด้านนี้เห็นไหมนี่มันก็จะเป็นบรรยากาศ ผมว่านะพระอาจารย์ที่ท่านได้สร้างเนี่ยนะครับนี่ถ้าท่านมาท่านจะรู้นี่หน้าท่านหันหน้าไปทางตัวตลาดเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองนะครับหันหน้ามาด้านนี้เห็นไหมเพื่อนนี่ก็จะมองเห็นตัวอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นี่เห็นไหมนะครับและมีหมู่บ้านประชาชนแถวโน้นเพียบเลย ก็เหมือนท่านมองไปแล้วคุ้มครองปกป้องคุ้มครองประชาชนที่อยู่ด้านใต้เขื่อนเองนะครับ มองให้ดีนะครับ คิดดูให้ดี ขอให้ประชาชนที่อยู่ใต้เขื่อนนี้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ มีแต่ความมั่งมีสีสุขนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนั่นแหละนะครับ ถ้าล่าง หลังท่านด้านหลังท่านก็จะเป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ก็แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ตรงนี้ก็จะ ไหลไปหล่อเลี้ยง คนอยู่ด้านล่าง นะครับ เพราะว่า สร้างแล้วมี อะไรหลายๆอย่างที่ต้อง นำมาพิจารณาดูนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ด้านในหลวงพ่อนะครับ เข้าไปดูนะครับ Winya ยังไม่เข้าเนาะ ครับ ก็เลยมองว่า ด้านหน้าพระ ผมมาสะดุดตาตรงที่เป็นพระธาตุนะครับ ถ้าท่านเห็นชมได้ชมปุ๊บก็จะมองนึกถึงองค์พระธาตุ นะครับ องค์พระธาตุ นครปฐมนะ องค์พระธาตุตรงนี้เหมือนองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ ทรงเหมือนกันเนาะ ถ้าท่านมาที่จอดรถเยอะนะครับไม่ต้องกลัว ที่จอดรถมีมากมายเลยนะครับ จอดได้หลายสิบคันเลยทีเดียวหลายคันเอาพูดง่ายเกือบ100 คันก็ว่าได้ที่จอดเยอะแยะเลยนะบริเวณนี้นะ ถ้าท่านมาก็ท่านจะสะดวกสบายไม่ต้องกลัวว่ามามีที่จอดรถไหมขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับ ที่จอดรถเยอะแยะเลยนะครับ ผมมามองดูว่าที่ พระใหญ่ ประดิษฐานอยู่ตรงเนี้ย Winya เลยมองว่าเป็นน่าจะดีมากอ่ะ ด้านหน้าท่านหันหน้าลงไป ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ปรากฏว่าเป็นหมู่บ้านราษฎรประชาชนอยู่ด้านนั้นเต็มหมดเลย ทำไร่ทำนาทำสวนอยู่นู้นด้านทางหลังท่านก็จะเป็น แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ถูกไหมครับ แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ Winya เลยมองว่า ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำ พี่น้องทางเหนือเขื่อนก็จะ หาปูหมาปลา เป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพได้เลยเนาะ ด้านหน้าพระก็จะทำไร่ทำนาทำสวนเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกร นะครับ ด้านหลังท่านก็จะเป็น ประชาชนด้านเหนือ อยู่ใต้หลังท่านเนี่ยก็ประกอบอาชีพเป็นการประมงจับปลา นะครับ ส่งขายให้ชาวไร่ชาวนา นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี้ เลี้ยงคนภาคอีสาน ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ต่างจังหวัดใกล้เคียงก็จะมาหาปูหาปลาแถวนี้ ไปบริโภคกันหรือไป ได้เยอะก็จะไป ขายเนาะเพื่อเอาเงินมาเลี้ยงชีพ ส่งลูก หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ ผมว่าก็เป็นสิ่งดีวิชา Winya ก็เลยขอเรียนเชิญ FC ถ้ามีโอกาสลองมาไหว้ดูมาไหว้ขอพร นะครับถ้ามาเขื่อนอุบลรัตน์มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์สักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ปุ๊บ มาขึ้นไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์เสร็จแล้ว ก็ ไปเก็บภาพเป็นที่ระลึกแล้วก็แวะมาไหว้พระ พระหลวงพ่อขาวหลวงพ่อใหญ่แล้วนี่แหละนะครับ ขอพรนะครับ มาอย่างที่ Winya บอกเลยว่า ด้านหลังท่านก็จะเป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ทั้งหมดเลยสวย พี่น้องอยู่เหนือเขื่อนทำอะไรอาชีพอะไร ที่อยู่หน้า พระองค์ใหญ่ก็อยู่ด้านโน้นใช่ไหม ประกอบอาชีพอะไรเนาะก็จะรู้นะ คือชมแล้วมันก็ได้ความรู้ดีนะครับพี่น้องมาชมดูมาพิจารณาดูว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ย เป็นยังไงบ้างเนาะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากหรอกอยากให้ FC เห็นบรรยากาศ แต่ละครั้งแต่ละเที่ยวที่มาเนี่ย มาเก็บภาพเหล่านี้ให้ท่านชม พี่น้องสังเกตไหมครับ พระองค์ใหญ่ๆเนี่ยตากแดดตากฝนตากลมอยู่เนี่ยทั้งปีทั้งชาติเลย กี่ปีแล้วเนี่ย องค์พระท่านขาว ขาวใสเลยนะครับเห็นไหม ขาวใส เลยนะครับ นะน่าพิจารณาน่าพิศวงนะ ครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากอยากให้ FC เห็นบรรยากาศแบบนี้ ขึ้นมุมสูง ชมพระใหญ่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ นะครับชมแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ด้านหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชมข้างหน้าพระเป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกร ของชาวเขื่อนอุบลรัตน์คนลุ่มน้ำพองนั่นเอง คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ